พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุขของประเทศ ตอนนี้ ไอ้ ประเทศหรือว่ารัฐของเราเนี่ยการก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องใช้ระบบรวมศูนย์นะครับ การก่อตั้งองค์การใดๆก็ดีไม่ว่าจะเป็นองค์การขนาดเล็กขนาดใหญ่จนไปถึงระดับชาตินะครับ ก็ต้องใช้ระบบรวมศูนย์ทั้งนั้น ถ้าไม่รวมศูนย์มันก็มีองค์การ ไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็หรือไม่ก็ไม่ เป็นองค์การที่ไม่สมบูรณ์นะครับเรียกว่า รัฐล้มเหลวอะไรทำนองนั้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการจัดตั้งเนี่ยมันจึงมีหลักวิชาอันหนึ่งเขาเรียกว่า ลัทธิรวมศูนย์นะครับ การจัดตั้งใดๆก็แล้วแต่ต้องเป็นไปตามลัทธิรวมศูนย์ทั้งสิ้นไม่มีการจัดตั้งอะไรที่ไม่เป็นไปตามลัทธิรวมศูนย์นะครับ อย่างเช่นการจัดตั้งกองทัพเนี่ย เราเป็นรบกับข้าศึกเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช้ระบบรวมศูนย์เนี่ย ใครอยากจะไปรบหรอครับ เพราะว่าไปตาย ไปสู้กับข้าศึกเนี่ยไปตายนะครับ ไปป้องกันประเทศเนี่ยก็คือการไปตาย ตอนนี้ ถ้าไม่ใช้ระบบรวมศูนย์เนี่ยคือแม่ทัพมีอำนาจในการสั่งให้ไปตายได้เนี่ยคนก็ไม่อยากตายกันหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นระบบรวมศูนย์เนี่ย การรวมศูนย์มันจึงต้องไปรวมศูนย์อยู่ที่ ประมุขครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบกองทัพก็คือระบบรวมศูนย์ระบบ องค์การชนิดใดๆก็ต้องใช้ระบบรวมศูนย์ทั้งนั้น อันนี้เป็นหลักวิชา ตอนนี้ผู้ไอการเป็นรวมศูนย์อยู่ที่ ประมุขหรือผู้นำสูงสุดเนี่ยนะครับ มันก็คือหลักการที่ถูกต้อง ถ้าประมุขหรือว่าผู้นำสูงสุดนะไม่มีอำนาจนะครับ องค์การนั้นก็ล้มเหลวอ่อนแอนะครับแล้วก็จะพังนะครับ อันนี้ผิดหลักอย่างร้ายแรง ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเรายึดถือสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ แล้วก็เป็นสถาบันที่ให้ความเป็นธรรม เพราะเป็นสถาบันเดียวนะครับในโลกนะครับที่ ถือหลักทศพิธราชธรรมนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์อื่นๆในยุโรป ไม่มีหลักนี้นะครับ จึงพังไปไม่ หลายๆแห่งจึงพังไปหมด เพราะฉะนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ในบ้านเราผมยืนยันว่าไม่มีการล้มครับยืนยันได้เลยไม่มีการล้ม แล้วก็จะต้องอยู่ตลอดไปนะครับ เพราะเป็นสภาวะการทางประวัติศาสตร์ทางสังคมแล้วก็เป็นที่อะไรที่ประชาชนยึดถือเขาเรียกว่าศูนย์รวมแห่งจิตใจ เพราะฉะนั้นใครจะเปลี่ยนแบบประเทศไทยไปเป็นแบบ อื่นๆนะครับ คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสภาวะการทางประวัติศาสตร์ทางสังคมเป็นตัวกำหนดให้ต้องมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศไทย การที่เราอยากให้ประเทศเราเนี่ยเหมือนอย่างอเมริกานะเป็นบางคนก็คิดอย่างนั้นนะครับว่าถ้าเป็นแบบอเมริกาเอาสามัญชนมาเป็นประมุขแล้วเนี่ย น่าจะเจริญแบบอเมริกาหรืออะไรอย่างนั้นนะฮะ น่าจะไม่มีทุจริตคอร์รัปชันน่าประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข จริงๆแล้ว ไม่เกี่ยวกับประมุขครับ การที่ประชาชนจะอยู่ดีและไม่ดีเนี่ยอยู่ที่อำนาจเป็นของประชาชนหรือไม่นะครับ ถ้าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะครับในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ประมุขจะเป็นใครก็ได้ครับไม่สำคัญครับเราอย่าเอาประมุขมาปนว่าเป็นอุปสรรค